บัดดี้รันหรือที่บางคนเรียกกันว่าวัวต่างเนี่ยเป็นหนึ่งในการทดสอบร่างกายสุดมันที่จะทำให้ทหารไทยหน้าซีดกันเป็นไก่ต้มในวันตรุษจีนเลยครับโดยเป็นการให้ทหารไทยเนี่ยแบกเครื่องสนามหนักเป็นสิบกิโลแล้วให้วิ่งใส่เกียร์หมาสับตีนแตกกันแบบไฟแลบเป็นระยะทางที่กรรมการกำหนดนั่นเองครับแล้วพวกเขาเนี่ยจะวิ่งกันให้เหนื่อยจนต้องร้องขอชีวิตไปทำไมวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับการทดสอบร่างกายสุดท้าทายนี้กันครับ
เส้นชัยอยู่กูนี่ เร็วเร็วเร็ว ยังไม่ถึงไอ้อ้วนเหี้ยเร็วๆ
การวิ่งประกอบเครื่องสนามที่บางหน่วยเขาใช้ทดสอบร่างกายกันเนี่ยมีความมุ่งหมายในการฝึกหลายเหตุผลครับโดยบางครั้งจะฝึกเพื่อให้กำลังพลเนี่ยเคลื่อนย้ายหน่วยไปยังที่หมายได้รวดเร็วโดยไอ้ความโคตรอย่างเหนื่อยของการฝึกนี้เนี่ยก็คือทหารจะต้องวิ่งแบกเครื่องสนามขณะวิ่งไปด้วยนั่นเองซึ่งสิ่งที่ต้องแบกไปด้วยก็แตกต่างกันไปครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีชุดฝึกรองเท้าคอมแบทหมวกเคปราปืนเล็กยาวสายโยงบ่าเข็มขัดสนามกระติกน้ำเต็มกระติกแล้วก็เป้สนามที่ต้องบรรจุของตามแผนการบรรทุกหรือให้มีน้ำหนักตามมาตรฐานที่กำหนดและอย่างที่บอกไปครับว่าการวิ่งประกอบเครื่องสนามเนี่ยมันมีหลายประเภทแล้วก็มีหลายจุดมุ่งหมายที่ต่างกันโดยอันดับแรกครับเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในการวิ่งประกอบเครื่องสนามสุดมันที่เป็นขวัญใจของทหารไทยหลายนายนั่นก็คือ Buddy Run นั่นเองครับ บัดดี้รันเนี่ยก็คล้ายๆกับการวิ่งประกอบเครื่องสนามอื่นๆครับต้องแบกเครื่องสนามหมวกเคปราปืนเล็กยาวน้ำหนักสิบหกกิโลบวกบวกบวกแต่ว่าต่างกันนิดหน่อยตรงที่บัดดี้รันเนี่ยจะวิ่งระยะทางสั้นๆครับโดยบางครั้งวิ่งเพียงแปดร้อยเมตรเท่านั้นเองโถ่เอ้ยวิ่งแค่แปดร้อยเมตรเองแล้วมันจะสนุกได้ไงวะเดินเดินวิ่งวิ่งแป๊บเดียวก็ถึงแหละแต่ว่าช้าก่อนครับอย่าเพิ่งบูลลี่กันไปเพราะความมันของบัดดี้รันเนี่ยก็คือทหารต้องวิ่งถึงเส้นชัยให้ทันระยะเวลาที่กำหนดโดยบางครั้งจะมีเวลาให้แค่ประมาณสี่นาทีเท่านั้นเองแถมความ advance ของ Buddy Run ก็ไม่ใช่แค่วิ่งให้ทันเวลาเท่านั้นครับแต่มันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่จะเพิ่มความชิบหายให้กับกิจกรรมสร้างความสามัคคีนี้นั่นก็คือตัวเราเนี่ยจะต้องวิ่งเข้าเส้นชัยให้พร้อมกับบัดดี้ของเราตามชื่อ Buddy Run อีกด้วย
มาเร็วจับคู่บัดดี้เข้ามาคู่บัดดี้ไปไหนคู่บัดดี้ไปไหนนะฮะ
แน่นอนว่าทหารแต่ละนายเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงไม่เท่ากันบางคนเนี่ยโคตรแข็งแต่บางคนก็แข็งน้อยครับแต่การวิ่งบัดดี้รันเราจะต้องทำยังไงก็ได้ครับให้บัดดี้คู่ซี้ของเราเนี่ยเข้าเส้นชัยไปพร้อมกันทำให้เรามักจะเห็นภาพทหารที่เป็นบัดดี้ลากคอเพื่อนอีกคนที่วิ่งไม่ไหวเข้าเส้นชัยไปด้วยกันครับบางคู่เนี่ยก็ทั้งดันทั้งผลักทั้งเตะบัดดี้ให้วิ่งไปข้างหน้าบางคู่เนี่ยหนักหน่อยก็เอาเป้ของเพื่อนที่วิ่งไม่ไหวเนี่ยมาแบกให้ซะเลยเพื่อให้เพื่อนเนี่ยแบกน้ำหนักน้อยลงหรือไม่ก็เอาปืนของเพื่อนเนี่ยมาถือสองกระบอกเป็นแรมโบ้เลยก็มีครับซึ่งก็ถือว่าไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดครับเพราะเราเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ให้เข้าเส้นชัยพร้อมกับบัดดี้ตามเวลาที่กำหนดนั่นเองหรือจะแบกเพื่อนขึ้นหลังแล้ววิ่งไปด้วยก็ยังได้ครับถ้าแบกไหวนะถือเป็นการวิ่งระยะทางน้อยๆแต่ความเหนื่อยเนี่ยไม่ได้น้อยตามระยะทางเลยนั่นเองครับโดยการวิ่งบัดดี้รันระยะทางแปดร้อยเมตรเนี่ยจริงๆแล้วมันมีจุดประสงค์ที่ต้องการทดสอบอยู่ครับเพราะมันคือการฝึกเพื่อให้ทหารเคลื่อนย้ายหน่วยแบบเร่งด่วนเพื่อให้รอดพ้นจากตำบลกระสุนปืนใหญ่ตกครับพูดง่ายๆเนี่ยก็คือ ฝึกสับตีนแตกเพื่อหนีลูกกระสุนปืนใหญ่ที่กำลังมาลงหัวเรา พร้อมกับลากคู่บัดดี้ของเราออกไปด้วยนั่นเองครับ ทั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย บัดดี้รัน จะเป็นหนึ่งในสถานีฝึกของหลายๆหลักสูตรการฝึกทหาร โดยมันจะเป็นหนึ่งในสถานีที่น่าจดจำอันดับต้นๆของการฝึกแน่นอน ใครเคยวิ่ง Buddy run ก็มาคอมเมนต์บรรยายความรู้สึกกันได้เลยครับ คอนเทนต์วันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่สละเวลามารับชมคอนเทนต์ของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลก ทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา สอง ซอย ยี่สิบสาม หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ